คลิปนี้อาจจะดูแปลกกว่าคลิปก่อนนะคะ เนื่องจากคลิปนี้เราจะมารีวิวครีมทามือค่ะ คลิปนี้จึงเห็นแต่มือ จริงๆเราเป็นคนติดครีมทามือมากนะคะ ลองมาหลายยี่ห้อแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เจอที่ถูกใจ วันก่อนลองซื้อตัวนี้มาลองค่ะ ตัวนี้คือครีมน้ำมันม้า ซึ่งเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ที่สกัดจากม้า จะมีการสกัดจาก ผิวหนังของม้า เช่นบริเวณแผงคอของม้า น้ำมันม้าจะมีส่วนประกอบของเซรามายซึ่งมีอยู่จำนวนมาก แล้วก็มีคุณสมบัติที่ถือว่าใกล้เคียงกับน้ำมันในร่างกายมนุษย์นะคะ น้ำมันม้านั้นจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ โดยจะผสมกับสารสกัดจากธรรมชาติเข้มข้น เพื่อให้ช่วยบำรุงผิว แล้วก็ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวที่แห้งกร้านให้เรียบเนียนชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ
จากการลองใช้ครั้งแรกนะคะ รู้สึกว่าผิวเนี่ยมัน นุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย ผิวยังมีความชุ่มชื่นอยู่เลยค่ะ ด้วยความที่ราคามันไม่แพงนะคะ เราจึงสั่งมา2กระปุกที่ชนิดต่างกัน ให้มีสรรพคุณต่างกัน ซึ่งสามารถใช้สลับกันได้ค่ะ2ตัวนี้ นอกจากนี้เนี่ยครีมน้ำมันม้าเนี่ยยังสามารถนำไปทาส้นเท้าได้ด้วยนะคะ เรียกว่าซื้อ1ได้ถึง2เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเนื้อครีมของ Avocado Oil นะคะ
ทั้งตัวครีมน้ำมันม้าแล้วก็ตัวครีม Avocado Oil เนี่ยค่ะ เนื้อครีมจะคล้ายๆกัน คือจะไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็จะไม่หนืดจนเกินไปนะคะ ถ้ายังไงเนี่ยสนใจเนี่ยลองดูที่ ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ พอดีเราใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างแล้ว ขอบคุณค่ะ